สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะ เอ่อ จะทำเป็นแบบ เป็นเป็นแบบธาตุนะคะธาตุชาธาตุดินนะ วันที่นะคะจะใส่ไว้ใต้ description นะคะ วันที่เท่าไหร่กดไปดูที่มุมสามเหลี่ยมนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เอาละค่ะ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ พลังงาน energy สิ่งที่กำลังจะเกิดกับคุณอะไรบ้างทุกๆเรื่องนะคะ เน้นเน้นอ่านไพ่ความรักเป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดว่างานเงินนะคะ หรือว่าโชคลาภโอกาสต่างๆ อะไรถ้ามา สิ่งที่ไพ่จะเตือนจะบอกนะคะ เราจะเปิดและอ่านตาม energy ของหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูพลังงานภาพรวมของพวกคุณก่อนนะ ชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนเอ่อกุมภาพันธ์นี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างนะคะ ขอพลังงาน energy นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดนะคะ ภาพรวมของพวกคุณ ชาวธาตุดิน เอ่อ ถ้าในเรื่อง ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม เขาบอกว่าถ้าความรักความสัมพันธ์นะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ชาวธาตุดินไม่ได้โฟกัสหรอก อืม นะคะ หยุดนิ่ง ไม่ได้คุยกับใคร หรือเคยคุย แต่ก็ถือความรู้สึกไว้ ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร มันเหมือนนิ่งอ่ะ ให้พลังงานความรู้สึกเหมือนเล็กน้อย ในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณ เอ่อ มุ่งมั่นหรือดึงตัวเองออกจากความรักที่มันไม่ดี ความรักที่มันเฉยชา ความรักที่มันเคยหยุดนิ่งไปนะคะ โฟกัสงาน เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยงานคุณประสบความสำเร็จเลย เงินนะคะ สร้างความงานกับเงินสร้างความมั่นมั่นคงมั่งคั่งให้คุณมากเลยอะนะคะ ใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจนะคะ อืม นะคะ กำลังคิด กำลังตัดสินใจ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างอะไรนะคะ มีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างอะไรนะคะ อืม นะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายนะคะ ในแผนก ในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โยกย้ายสถานที่ อืม โยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายบ้านนะ เหมือนมีการเดินออกไปจาก energy เก่าๆ เดิมๆนะคะ เงิน เงิน เงินเยอะ เงินดีมากเลยนะ ภาพรวมนะ งานประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนท่านใดที่เขาบอกว่าเหมือนว่า <coughs> คนที่กำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ รายได้น้อยหรือเงินเข้าน้อย เขาบอกช่วงนี้นะ ต้องประหยัดนิดนึงนะคะ อืม อาจจะต้องหมุนเงินหรืออะไรแบบนี้ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ขึ้นอยู่กับบุคคลนะ ขอดูสิ่งที่ สิ่งที่กำลังจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์กับพวกคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ไพ่ได้บอกนะ กรุณาฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ เพื่อความเข้าใจได้ถูกต้องนะคะ อืม เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นะ เออ การรอคอยนะคะ การรอคอยใครสักคน มันเหมือนว่านะคะ พลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่คนที่รู้สึกเหมือนว่า อืม ความรักความสัมพันธ์นะคะ กำลังชั่งใจ กำลังตัดสินใจนะคะ คนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง หรือคนที่โสดมานานนะคะ กำลังเซนซิทีฟ รู้สึกว่าเก็บใครไว้ในใจสักคนหนึ่งอะ มันมี เราไม่ได้มีแฟนหรอก แต่มันมีใครอยู่ในใจลึกๆที่เรารักเขามากอะนะคะ อืม นะ คนคนนี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารคุณเข้ามาก็ได้ หรือมีความรักใหม่ๆเข้ามา อืม นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรแบบนี้นะ โอกาสนะคะ ความรักกำลังเริ่มต้นขึ้น ความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณก็ลังเลใจแหละ อืม นะคะ มันเหมือนอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วอะ ชาวธาตุดินนะ มันเหมือนว่าดูแลตัวเองได้นะคะ รักตัวเองมากขึ้น ประสบความสำเร็จทางการงานการเงิน ความรักคุณก็รู้สึกเหมือนว่าเรา ในใจเรามีคนคนหนึ่งอยู่อะ ไม่เคยหลุดไปจากใจคุณเลยอะ เออ ชาวธาตุดินพวกคุณนะคุณเป็นคนโชคดีเกี่ยวกับงานกับเงินมากกว่านะ ชาวธาตุดินนะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ มันเหมือนดูเป็นรองไปอะนะคะ ในเดือนนี้นะ ความรักความสัมพันธ์คนคนนี้เข้ามานะ พลังงานชาวราศีมีน อืม คนที่เข้ามาอาจจะ เป็นคนที่มาทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะ สามารถ <coughs> เข้ามาผ่านงานของคุณได้ โอกาสใหม่ความรักใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ อืม นะคะ โอกาสใหม่ความรักใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักตรงนี้นะคะ นำพาไปถึงสิบเหรียญได้ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง หรืออาจจะมีอะไรที่เขาเรียกว่า อืม เป็นพลังงานความสุข ในหัวใจที่ทำให้เรามีกำลังใจมากยิ่งขึ้น มีแรงบันดาลใจในการทำงานหาเงิน หรือมี energy ที่ดีๆเข้ามา มันเหมือนมีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ อืม นะคะ ผ่านงานก็ได้ ผ่านโซเชียลออนไลน์ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ อืม พูดคุยติดต่อสื่อสาร หรือคนคนนี้ที่เข้ามานะคะ นำ อ่า ถ้าเป็นลูกค้าก็คือสามารถนะคะ สร้างงาน อ่ะ เป็นคนที่เหมือนคอยช่วยเหลือ เออ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องงานก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เอ่อ งานนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ ความคิด อ่า หรือเป็นลูกค้าที่ดี หรืออะไรแบบนี้ นำพาซึ่ง ไมตรีที่ดีต่อกัน เงินที่มากยิ่งขึ้น อะไรแบบนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ เรามาดูต่อนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หน้าไพ่มีชาวราศีมีนนะคะ ที่มี energy เข้ามาไม่แน่ใจว่า <coughs> เอ่อคนที่เข้ามาหรือเปล่านะคะ อืมนะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นะ ค่อยๆดูไปมันสามารถ อืม พัฒนารอ รอเวลาที่จะพัฒนาไปนะคะ ความรักมันอยู่ในระหว่างพูดคุย ตัวเลือกก็ได้ ทางเลือกก็ได้นะคะ อืม เอาล่ะ ว้าว ชาวราชาวธาตุดินในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนแห่งความรักนะ ว้าว งานเงิน work มากๆ มีสิทธิ์นะคะ ที่จะเจอคนรู้ใจ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ ซึ่ง การเริ่มต้นที่เจอ การเริ่มต้นพูดคุยนำพาไปสู่ ขอดูอีกใบหนึ่ง การพูดคุยการติดต่อสื่อสารที่ดีนะคะ นำพาไปสู่ เขาเรียกว่าการที่เราจะไม่โสด แต่คุณนะคะ ชาวธาตุดินบางคนนะ บางคนมีความลังเลใจนะคะว่า อืม ก็อยู่ด้วย ก็อยู่ได้ด้วยตนเองโดยไม่ได้เดือดร้อนนะคะ อาจจะคิดถึงเรื่อง เอ่อ คนที่เข้ามานะ เออ มาหาผลประโยชน์จากตัวคุณไหม คุณกำลังคิดอย่างนี้ หรือกำลังลังเลใจสับสนใจว่า คนที่เข้ามาเนี่ย เออ มันจริงไหม อะไรแบบนี้นะคะ อืม ถ้าใครที่กำลังรู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ มีคนเข้ามาแล้ว จะใช่หรือไม่ใช่ มันมีสิทธิ์ที่เราจะเจอเนื้อคู่ อืม นะคะ สองถ้วย เนื้อคู่ คู่แท้ ความรักที่ดีๆนะคะ มันเหมือนเราจะเจอใครสักคนที่มันเป็นความรักดีๆอ่ะ อืม จะบอกว่าเนื้อคู่นะ คู่แท้นะ หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือเขารักคุณ คุณก็รักเขาอะไรแบบนี้ก็ได้ โอกาสใหม่นะคะ โอกาสใหม่ที่กำลังเข้ามา อืม นะคะ ตอนนี้อาจจะมีการพูดคุยกันอยู่ก็ได้ หรือในอดีตเดือนที่แล้วอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันผ่านงาน แล้วพอเดือนกุมภาพันธ์มันก็เลยเป็น energy ของความรัก อืม ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่สองถ้วย อืม ความรักกำลังมาถึงคุณ อืม ความรักโอกาสใหม่ๆนะคะ กำลังมาถึงคุณแล้วนะคะ สำหรับคนที่โสด อืม นะคะ เรามาดูต่อสิ สิ่งที่กำลังจะเกิดกับคุณอีกในเดือนกุมภาพันธ์มันคืออะไรบ้างคะเอาล่ะ จริงๆ ชาวธาตุดินนะ น่าจะเป็นพลังงานของชาวราศีกันหรือเปล่าอ่ะ อืม ชาวราศีกันนะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย คุณอ่ะ ก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังมีส่วนที่แบบ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ปลีกวิเวก รักสันโดษ เบื่อ อืม เรายังไม่เปิดใจ อืมนะคะขอดูก่อนอืมนะขอดูไปก่อนนะคะ The Hermit นะเหมือนว่าเออชอบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกสันโดษอะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวแต่ชาวธาตุดินที่เป็นพฤษภมังกรก็อาจจะคุยอะไรแบบนี้นะชาวราศีกันที่มี energy ขึ้นมาอันนี้มันเหมือนว่าคุณยังไม่เปิดใจเต็มที่หรอกกับความรักครั้งนี้ที่เข้ามานะคุณรอดูก่อนอืมคุณรอดูก่อนว่าเขาคนนี้จะจริงจังจริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะรอดูก่อนว่าเขาอืมนะคะ อาจจะรอดูใจตัวเองก็ได้ว่า จริงๆฉันน่ะเออพร้อมนะคะ ที่ที่ที่อยากจะมีความรักไหมหรือว่าฉันพร้อมที่จะเป็นเออยังไงอะ มันเหมือนอยู่คนเดียวได้แล้วอะโดยที่แบบว่า น่าจะน่าจะแบบว่าไม่ค่อยคิดมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะรอดูด้วยก็ได้ว่าคนคนนี้จริงใจหรือจริงจังกับคุณแค่ไหนหรือจะรอดูว่าตัวตนของคุณเองนั้นนะคะอยู่อยู่คนเดียวมานานมากๆอ่ะอืมนะคะอาจจะโสดมานานมากๆแล้วนะคะหรือกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งนานมากๆแล้วเบื่อกับ การที่ต้องดูแลใครสักคนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเพราะช่วงนี้มันเหมือนว่าตัวคุณประสบความสำเร็จทางงานเงินมากๆอ่ะสิ่งอื่นคุณบางทีก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากเท่าไหร่นะคะยังอยู่กับตัวเองได้ยังมีความสุขอืมนะคะเพราะส่วนใหญ่บางครั้งพอคุณเปิดใจแล้ว คนที่เป็นราศีกันนะในธาตุดินอ่ะอาจจะคิดว่าบางครั้งอ่ะ ตัวคุณอ่ะอืมจะไปเจอคนที่มีเจ้าของหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยคุณก็เลยไม่ค่อยเปิดใจนะคะอืมรอดูก่อนไม่ผีผามหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่อันนี้เราดูชาวธาตุดินของเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่ลักษณะของชาวราศีกันที่ขึ้นมาโดดเด่นเราก็จะบอกให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าอ่า เอาล่ะนะอืมนะ เขาบอกว่านะไพ่ The Hierophant นะ <coughs> อืมนะคะเขาบอกว่าตัวคุณน่ะนะคะมีความสุขอืมในด้านทางชีวิตจิตวิญญาณก็ได้บางคนนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะชาวราศีพฤษภก็ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่ามันพยายามอ่ะเออพยายามที่อยากจะมีความรักแบบมีความสุขหรือรอคนที่ศีลเสมอกันรอคนที่คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันเนี่ยอืมนะรอคนแบบนั้นมากกว่านะคะไม่ได้มองคนที่รูปลักษณ์หน้าตาหรืออะไรมองคนที่ว่าจะวางแผนไปด้วยกันในอนาคตได้ไหมนะคะคนคนนี้จะต้องไม่เจ้าชู้มีสิ่งที่เสมอกันกับคุณนะชาวพฤษภกับชาวราศีกันนะคะอืมแต่ชาวมังกรอาจจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับใครก็ได้หรืออะไรอย่างนี้แต่ชาวพฤษภกับชาวกันเนี่ยนะคะอืมค่อนข้างอืมนะถ้าใครจีบราศีนี้ถ้าใครมาส่องชาวธาตุดินนะจีบยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าใจเขานิ่งอ่ะอืมนะเป็นฤาษีก็เป็นพระแล้วเนี่ยเดือนนี้มีความสุขได้ด้วยตนเองอืมนะอาจจะออกธรรมะธรรมโมก็ได้ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอืมมีความสุข fulfill อืมนะคะ รู้สึกว่ามีความสุขได้ด้วยตนเองอ่ะ อืม ใจเขามีความสุข อืม นะ มีความสุข มีความสุขมากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะคอยช่วยเหลือหรืออาจจะปกป้องคุ้มครองคุณ ถ้าเกิดว่าคนที่เจ้าชู้ คนที่ไม่ดีเข้ามานะ ชาวธาตุดินน่าจะรู้ น่าจะทราบนะ เหมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลคุณนะ หรือสิ่งที่เป็น ครูบาอาจารย์ของพวกคุณก็ได้ อืม นะคะ คอย คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีเซนส์นะคะ รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างพลังงานในตัวตนของผู้คนบุคคลอื่นได้ง่าย หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้าถึง เข้าถึงด้านชีวิตจิตวิญญาณในหัวใจของตัวตนคุณมากกว่า คุณอาจจะได้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันเป็นคำตอบนะคะ อืม คำตอบในหัวใจก็ได้ว่าตัวตนของคุณจริงๆ ชาวธาตุดินต้องการอะไรแน่ๆนะคะ ต้องการความสุขแบบไหน ต้องการคนรักแบบไหน ต้องการงานเงินแบบไหน โอ้ นะคะ เขาบอกว่า เขาบอกว่า อ่ะ ช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่า ในชาวธาตุดินในเดือน เอ่อ กุมภาพันธ์นี้นะ อืม โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ อาจจะต้องทำงานเหนื่อยหนักนิดนึงนะ มันเหมือนว่างานมันมา ลูกค้ามันมา เออ เงินมันมาเยอะอะ ต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่า King Wand มันขึ้นอะ King of Wands อะ Energy ผู้หญิงต้องเหนื่อยหน่อย อืม นะคะ เหนื่อยแต่สำเร็จนะ สมหวังนะ แต่คุณผู้ชายเอาอยู่ชิวๆนะคะ มันเหมือนว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราอ่ะ จะใช้อะไรอ่ะ บางคนถ้าไม่มีความรักหรือคิดว่าอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วอ่ะ ใช้ ความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยนะคะ ที่ที่ความรักความสัมพันธ์ที่มันหยุดชะงักที่มันเคยไม่ดีในอดีตอ่ะ ใช้นะคะเป็นแรงผลักดัน อืมนะคะ เพื่อไม่ให้เรานึกถึงหรือคิดถึง ทำงานให้หนัก อืมนะคะ ความรักนะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือ support เรื่องการงานการเงินของคุณนะดีนะ อืม มีคนคอยช่วยเหลือนะ อาจจะเจอ buddy partner หุ้นส่วนการค้าหรืออะไรแบบนี้มาในรูปแบบของงานนะ อืม นำพาซึ่งความรักใหม่ๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม ใครที่รู้สึกเหมือนว่าความรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกหรือเราเขายังอยู่ในใจเราที่เราเคยเจ็บปวดเสียใจนะ เอาความรู้สึกนี้ทิ้งไปเถอะค่ะนะคะ ทิ้งออกไปนะ ชาวธาตุดินมีคุณค่าในตนเองเสมอนะคะ อืม ยังขึ้น Queen of Pentacles ก็เป็นคนที่มีฐานะดีนั่นแหละนะคะ มีคุณค่าในตัวตนของตนเอง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้ามีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือคุณกำลังเครียดกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังวุ่นวายใจ คุณก็จะตัดสถานการณ์พวกนั้นออกไป ตัดสินใจไม่เอาไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ถ้ามันยุ่งยาก ฉันจะทำงานหาเงินดีกว่านะคะ ยังมีความร่ำรวยมีความมั่นคงขึ้นแน่นอนนะ แต่ความรักความสัมพันธ์ก็ยังรู้สึกเหมือนไม่แน่ใจ เซนซิทีฟ บางคนก็อาจจะมีสถานการณ์คนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสาร เอ่อในส่วนของตรงนี้คล้ายๆมันเหมือนว่านะคะอืม จะมีการเดินทางนะคะถ้าใครคุยกับใครทางออนไลน์โซเชียลมีการนัดนะคะอาจจะเป็นสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลความรักความสัมพันธ์เจอคนใหม่ๆที่รูปร่างหน้าตาดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอืมมีการนัดอืมพูดคุยเป็นความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มเริ่มนะคะอืมอาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวทะเลไปเที่ยว เอ่อสถานที่ใกล้น้ำแม่น้ำหรืออะไรแบบนี้นะคะอืม เขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะใจเย็นนิดหนึ่งนะอืมนะคะใจเย็นนิดหนึ่งไม่ต้องรีบร้อนอืมนะคะความสำเร็จมาถึงเราแน่นอนส่วนความรักความสัมพันธ์ดูดูไปก่อนรอรอไปก่อนนะคะอืมความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะดูไปก่อน คนที่รอคนเก่าไพ่ขึ้นมาอีกแล้ว move on เลยจ้ะรอนานมากแล้วคนนี้ไม่เคยกลับมาหรอกเสียใจเศร้าเสียใจอยู่นั่นแหละทำงานแล้วก็รวยไป move on ได้แล้ว The Fool มาแล้วการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตจิตวิญญาณเขาบอกว่าตอนนี้โชคลาภอะไรกำลังมาทางคุณหรือใช้ความเจ็บปวดเสียใจเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณให้คุณทำงานเยอะขึ้นอืมโฟกัสงานเงินเยอะขึ้นอย่างเงี้ยความสำเร็จโชคลาภหรือประสบ ความสำเร็จเนี่ยมันจะมีทางงานเงินอะไรอย่างนี้ดีกว่ามันเหมือนโชคลาภมันมาทางนี้หรือใครบางคนนะคะ move on แล้วก็เปิดโอกาสให้ตนเองนะคะอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคลาภนะมีเงินก้อนใหญ่มันเหมือนเราเดินทางไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วเราอาจจะเจอโชคลาภก็ได้นะคะอืมโชคลาภหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีต่อใจนะคะบางคนอาจจะพบความรักที่ดีหรือบางคนอาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ละคนไม่เหมือนกัน Justice การตัดสินใจนะคะอืมนะคะการตัดสินใจเอกสารสัญญาหรืออะไรต่างๆถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะตัดสินใจอืมเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อมีการตัดสินใจถ้าเกิดว่าความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาหรือใครอยู่กินกันแล้วหรือจดทะเบียนสมรสแล้วถ้าเกิดว่าเขาหรือเธอคนนั้นนอกใจเรานะคะมีสิทธิ์มีส่วนที่เราจะรู้นะจับได้ Tower นะความรักความสัมพันธ์ได้เปลี่ยนแปลไปนะคะเราจับได้นะมีการนอกใจนะอันนี้หมอบอกเลย Devil ราศีมังกรราศี ราศีมังกรและราศีตุลนะคะอืมคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ในหน่วยงานเดียวกับคุณก็ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งคนของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะชาวธาตุดินอาจจะจับได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่ในหมู่เพื่อนนะหรือมีการเลี้ยงสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราความสัมพันธ์พังทลายอ่ะอืม บางคนมีการบางคนหาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์กำลังจะตัดสินใจอยู่ลดสถานะก็ได้แต่ก็ยังทำใจไม่ได้มันเหมือนว่าเรายังรักเขาสถานการณ์มันเหมือนทะเลาะเบาะแว้งไปแล้วก็ได้นะคะระวังนะการเลิกลาหย่าร้างหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะมี Tower มา Energy ไพ่ใบแรกของพวกคุณเด็กถือเหรียญแปลว่าความสัมพันธ์น่าจะมีปัญหากันแล้วหรือเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะอืมกำลังตัดสินใจหรือชั่งใจว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ชาวธาตุดินบางคนโดยเฉพาะน่าจะเป็นชาวราศีมังกรหรือเปล่าที่หาทางออกไม่เจอหรือเปล่าเพราะมันขึ้นราศีมังกรตรงนี้นะคะหาทางออกไม่เจอแปดดาบคิดวนเวียนอยู่นั่นแหละอืมนะคะอืม ความรักนะชาวราศีมังกรอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นคนของคุณก็ได้นะ Tower นี้ความรักความสัมพันธ์ที่เราจับได้นะจับได้เลยว่าเขานอกใจหรือถ้าเป็นตัวคุณก็แฟนคุณจับได้แล้วแหละนะคะอืมนะ ก็บอกว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะสองจิตสองใจจะไปต่อจะพอแค่นี้มันเหนื่อยเนี่ย พลังงาน Strength ขึ้นมาเนี่ยนะคะคบกันมาตั้งนานเหนื่อยเราไปรู้ว่าเขาแอบนอกใจเราไปคุไปกุ๊กกิ๊กกับคนที่ทำงานด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจับได้อะนะอืมเนี่ยเหนื่อยมานานแล้ว Strength มานะอดทนเหนื่อยนะ มันเหมือนว่าเรากับเขามันไปกันไม่ได้แล้วนะก็บอกว่าบางทีการที่ปล่อยให้เขาไปเริ่มต้นใหม่นะคุณพยายามจะปรับสมดุลหรือคุณพยายามจะประคองสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไว้แต่น่าจะประคองไม่ไหวแล้วล่ะได้มีการจบแน่นอนนะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคนที่โสดเอ่อคนที่มีความรักแล้วหรือที่ระหองระแหงนะได้เลิกกันแน่เลยนะชาวธาตุดินหมอบอกเลยเนี่ยอืมนะคะ energy ที่แรงคือชาวมังกรนะ รู้สึกเหมือนว่า หรือชาวมังกรกำลังโดนสถานการณ์นี้ก็ได้คนของคุณอาจมังกรหรือตัวคุณมังกรก็ได้เหมือนกันนะเป็น energy อันนี้ ไพ่ Temperance ชาวราศีธนูมาความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไม่ได้รับความรักนะคะที่ชัดเจนมันเหมือนดูมันเหมือนว่าเรากับเขาอะเย็นชานิ่งเฉยกันมานานแล้วมีแฟนเหมือนไม่มีมีเรื่องหึงหวงกันด้วยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับนะเนี่ยเจ็ดดาบทำอะไรลับหลังเรา ทำอะไรลับหลังเราบางคนยังไม่ได้แต่งงานก็ได้แต่ตัดสินใจคบหาดูใจเก็บเงินเพื่อจะแต่งงานแต่เราไปจับได้ซะก่อนนะวางแผนการในอนาคตที่จะไปด้วยกันแล้วนะคะอาจจะมีต้องตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้มีการทำอะไรลับหลังเราเราจับได้นะอันนี้จับได้แน่นอน Tower มาขนาดนี้นะคะอืมมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการทำอะไรลับหลังเราที่เราไม่รู้นะเจ็ดดาบมาชัดเจนว่ามีคนนอกใจเราแล้วแหละอืมนะคะ ปรับสมดุลนะอืมปรับสมดุลหรือเยียวยาใจตนเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ ทำใจได้ไหมเนี่ยอืมเขาบอกว่าราศีกุมมา ก็ยังมีความรักอยู่ยังไม่พอใจในสถานการณ์ถ้าใครที่เก็บเงินรวมไว้ด้วยกันนะก็อืมนะคะน่าจะมีต้องเคลียร์แล้วแหละนะคะดูท่าทางแล้ว The Star ไพ่ความโสดกำลังขึ้นมาอีกนะคะเยียวยาใจความหวังกำลังใจหรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ไม่เป็นไปใครที่มีความรักที่เลิกหรือระหองระแหงนะมันเหมือนว่าคุณกำลังเริ่มยอมแพ้ออกมาแล้วแหละถอยออกมานะคะ แต่ในหัวใจอ่ะ อืม แต่ในหัวใจก็ยัง sensitive ก็ยังเก็บก็ยังรู้สึกอยู่นะ judgment มานะ การปลดปล่อย การได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างนะ ให้ไปเท่าไหร่ไม่เห็นคุณค่าเลยนะ อืม ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นคุณค่า ไม่เติมเต็ม ได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างทาง Facebook โซเชียลออนไลน์นะคะ อืม นะ ได้รับรู้สิ่งไม่ดีนะคะ The Death นะคะ The Death มา The Chariot นะคะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎนะคะ อาจจะมีอิทธิพลร่วมมาตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาบอกว่า อืม การอดทนนี้บางทีอยากจะไปต่อ อยากจะพอแค่นี้ แต่จริงๆแล้วสถานการณ์มันเหมือนจบ จริงๆสถานการณ์มันจบนะ The Death เนี่ย อืม มันเหมือนจบ เพราะเรา เอ่อ ที่ผ่านมาเหมือนว่าเราอาจจะต้องคอยดูแลเขาบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้อง support เขาเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ในท้ายที่สุดเหมือนเขาทำอะไรแทงข้างหลังเราผิดหวังรักสามเศร้าเราสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และเราก็รับรู้ เหมือนว่าไพ่อยากบอกว่าให้เราหลุดพ้นจากตรงนี้แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ปล่อยไปให้อภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย จบสิ้นกับสถานการณ์ที่ไม่ดี เพราะเราเหนื่อยมามากเนี่ย Strength ก็ขึ้น The Chariot ก็ขึ้น ก็คือเราเหนื่อยหนักอะ เราทำอะไรไม่ได้เราอึดอัด ใครเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลทหารตำรวจอะไรได้หมดนะคะ คนหน่วยงานราชการก็ได้ที่เกี่ยวข้องที่ energy แบบนี้นะคะ มีความหึงหวง หรือคนที่ขายประกัน หรือคนที่ทำงานแบบขับรถส่งของอะไรอย่างนี้ได้ หรือเดินทางบ่อยๆก็ได้ด้วยนะ อืม ธาตุดินนะคะ ใครเจอสถานการณ์นี้ ยังมีความรักอยู่ แล้วก็ยังเศร้าเสียใจ ใจเรายังรัก ยังเลือกเขาอยู่แหละนะคะ energy ราศีเมษ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนว่าคนนี้อายุน้อยกว่าเราหรือเปล่านะคะ อืม หรือนะ อ่ะ ถ้าไม่ได้อายุน้อยกว่านะคะ เขาคนนี้นะคะ ไปคุยกับคนที่ทำงาน หรือเพื่อนเก่า แฟนเก่าเขา อืม ที่เป็น energy นอกใจเราที่เราจับได้อะ โอ้ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ อืม หมดแล้วด้วยไพ่หมดสำรับแล้วนะคะ ถ้าสถานการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณก็นะระวังเนาะ อันนี้อ่านตาม energy หน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าเกิดว่ามี energy แบบนี้หรือคิดหรือสงสัยหรืออะไรก็ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนได้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มา แต่อันนี้มันเป็นการดูแบบภาพรวมนะ พฤษภกันมังกรนะคะ อืม นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ เราอ่านตาม energy หน้าไพ่ว่าเหตุการณ์อะไรจะกำลังจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ เอาละค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่มีอะไรที่เอ่อจะอยู่ถาวรนิรันดร์นะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุดินแล้วกันนะคะ เดือนนี้ก็ประสบความสำเร็จทางการงานการเงิน ถ้าความรักไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ อืม ตัดสินใจนะ มีการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้น อะไรที่มันอดทนมานานแล้ว ถ้ามันไม่ใช่เราก็ไม่ควรไปต่อนะคะ อย่า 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 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่ายื้อ อืม นะคะ อย่ายื้อนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ท่านใดสนใจวิธีการอ่านไพ่ของหมอแจน สมัครสมาชิกหน้าช่องนะ เก้าร้อย บาทนะคะ เลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตนะคะ มันจะตัดเงินในบัญชีของคุณไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Wallet หรืออ่าให้กรอกหมายเลขบัตรเครดิต ถ้าใครมีบัตรเครดิตนะคะ หรือหากจากเบอร์มือถือเดือนละ เก้าร้อย บาท สามารถฟังวิดีโอนะคะ วิธีการอธิบายดวง สี่ วิดีโอได้เลยนะคะ จนกว่าคุณจะคล่องแล้วก็อ่านไพ่ได้คล่องเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่สมัครสมาชิกหน้าช่องอันนี้นะคะ หกสิบห้า บาทเป็นการสนับสนุนหมอแจนก็ขอบคุณมากๆ สองร้อย บาทเป็นการสนับสนุนหมอแจนเช่นกันนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆ ท่านใดที่นะคะสมัครเรียนหน้าหน้าช่องวิดีโอไม่ต้องแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะคะ เพราะว่าเราทำได้เองเลย โดยที่ไม่ต้องติดต่อสื่อสารมา สมัครเสร็จแล้วเราก็เข้าชมคลิปวิดีโอได้เลย ส่วนท่านใดที่แอดไลน์คือจัดเลขมงคลนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ วิธีการใช้งานของเลขมงคลเราขอสงวนขอสงวนสิทธิ์นะคะ เฉพาะคนที่ได้ตัวเลขแล้วเท่านั้น เลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่ซิมมือถือนะคะ เอาละค่ะ หมอแจนฝากไว้เท่านี้นะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปทุกครั้งเลยที่หมอแจนทำคลิปนะคะ อันนี้มันก็เหมือนเป็น guideline นะคะ guideline เนาะนะคะ ก็ใช้สติอะไรที่ดีต่อใจก็รับไว้อะไรที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านไปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ